ครับ ก็สำหรับสัปดาห์ที่3นะครับที่ฮ่องกงนะครับเราก็จะใช้ตัวนักกีฬาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัปดาห์ที่2นะครับส่วนใหญ่สัปดาห์ที่2แต่ว่าก็จะมีเพิ่มเติมบ้างนะครับเพิ่มเติมบ้าง บางตำแหน่งนะครับบางตำแหน่งก็คิดว่าตรงนี้เราต้องพยายาม ปรับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับคนที่เพิ่มเติมด้วยนะครับตรงนี้ก็คิดว่าใน สนามฮ่องกงนะครับอาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ก็คงไม่มากเท่าไหร่นะแต่ที่เราปรับก็คือในเรื่องของการรับเสิร์ฟนะการรับเสิร์ฟที่เร็วและรุนแรงนะครับเราก็พยายามจะใช้เครื่องยิงนะเครื่องยิงนะครับลูกเสิร์ฟมาช่วยนะครับในเรื่องของการปรับ ลูกแรกนะครับปรับลูกแรกเพราะว่าถ้าเกิดลูกแรกเราเข้าเราจะเล่นอะไรก็ได้นะครับในเรื่องของการลุกผสมอะไรพวกนี้นะครับส่วน เป้าหมายของเราเนี่ยเราพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าสนามที่3นี่ก็แต่ละทีมก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับมีความแข็งแกร่งนะครับแต่เราก็จะสู้เต็มที่นะครับสู้เต็มที่ถ้ามีโอกาสชนะได้เราก็จะชนะให้ได้ครับผม
ค่ะตอนนี้ความพร้อมของทีมนะคะก็ถือว่าโอเคค่ะทีมเราตอนนี้ก็ได้มีการปรับเรื่องการรับเสิร์ฟการเสิร์ฟแก้ไขข้อที่ผิดพลาดจากอาทิตย์ที่แล้วของพวกเราค่ะแล้วก็สำหรับตัวหนูเองนะคะเป้าหมายก็อยากจะชนะให้ได้มากที่สุดค่ะก็ อาทิตย์นี้ก็เจอหนักอะเนาะแล้วก็คิดว่าทุกคนคงอยากจะชนะไปด้วยกันแล้วก็จะทำหน้าที่คนที่ได้รับมอบหมายให้ลงไปเล่นให้ดีค่ะแล้วก็ส่วน สภาพร่างกายเนาะสภาพร่างกายรู้สึกว่าพอมาอาทิตย์นี้มันก็อาจจะเริ่มมีอาการแบบล้าๆเพราะว่ามันอาจจะสะสมด้วยมั้งคะแต่ว่าพอเราได้กลับมาไทยเราก็มีเวลาได้ไปฟื้นฟูที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ที่นี่ค่ะก็ถือว่าร่างกายก็เริ่มดีขึ้นค่ะแต่เชื่อว่าทุกคนน่ะมันก็มีเหนื่อยแหละแต่ว่าพอได้ลงไปเล่นน่ะทุกคนก็ไม่เขาเรียกไงไม่รู้สึกเหนื่อยหรอกเพราะทุกคนใส่เต็มร้อยแน่นอนค่ะยังไงก็ฝากทุกคนนะคะช่วยส่งกำลังใจเชียร์ให้พวกเรากันเยอะๆนะก็ แมตช์แรกที่จะเจอตุรกีก็ถือว่าหนักค่ะก็ ถ้าได้กำลังใจจากแฟนๆก็น่าจะ สู้ได้ค่ะก็ขอกำลังใจเยอะๆด้วยนะคะ